สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท blogspot dot com นะครับ อยู่ที่ Star Avenue นะครับ ก็เป็นห้าง Lifestyle Mall เปิดใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่เขาก็มีอะไรไม่รู้ครับ ก็บอกเป็น ปลาหมึกย่างนะครับ หมึกแห้งย่างสไตล์ฮ่องกงนะฮะ สไตล์ฮ่องกงยังไงมันก็ต้องลองดูครับ เขาบอกมีรสใส่รสชีส ใส่เบคอนชีส ใส่รสบาร์บีคิว ใส่รส Hot and Spicy นะครับ ก็คือรสเผ็ดร้อนอะไรเงี้ยได้ มาดูขั้นตอนการทำครับ ผมเอารสชีสนะครับ เขาก็มีแผ่นเนี่ยครับ ร้อนๆเนี่ย น้องเขานะครับ ก็ นี่ครับ เป็นน่าจะเป็นเนยชีสหรือเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับ ที่ไม่ให้มันมีกลิ่นชีสนะ ก็บนแผ่นที่ร้อนเนี่ยฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำยังไงครับ ปลาหมึกมาแล้วครับ ปลาหมึก เข้าใจว่าเป็นไม่ใช่ปลาหมึกแห้งซะทีเดียวนะฮะ เนี่ยครับ แล้วประกบลงไปตรงนี้ร้อนๆแป๊บเดียวก็คงสุกนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นความร้อนอยู่น่าจะ ทั้งสองด้านนะฮะ ก็เดี๋ยวลองทานดูยิ่งกลิ่นตอนนี้เนี่ยออกมาแล้วครับ กลิ่นหอมมากครับ เพียงแต่ว่าในคลิปวิดีโอมันถ่ายทอดกลิ่นมาไม่ได้มีไซส์นะครับ แอล หกสิบห้า ก็มี แปดสิบห้า แพงขึ้นไปเรื่อยๆนะผมก็สั่งไซส์ L นะครับ นะฮะ พอได้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาน้องเขาเดินเครื่องเตรียมเดินเครื่องหน้าตาเหมือนเครื่อง อ่า เคลือบปก นะแต่ว่า นี่ครับปลาหมึกเข้าไปแล้วนะครับ ที่ฉ่ำรสชีสนะครับ แล้วก็มา เนี่ยครับออกมากำลังไหลออกมานะครับ ก็บดให้นิ่ม บดให้นิ่มนะฮะแล้วก็โอ้โหดูดีมากครับ แล้วก็ไอ้ลูกกลิ้งกลมๆเนี่ยมันเหมือนกับสร้างลายให้เกิดขึ้นด้วยนะฮะ หรือเป็นลายปลาหมึกไม่น่าใช่นะครับ เกิดจากลายลูกกลิ้ง ครับ น้องก็วนอยู่หลายรอบเหมือนกันครับ นี่ครับออกมาน่าจะนิ่มพอใช้ได้แล้วนะครับ ก็ อันนี้หกสิบบาทครับ ก็ จัดว่าแพงนะ แต่ว่า กลิ่นนี่สุดยอดมากครับ ผมว่า สุดยอดจริงๆ นี่เขาเหมือนกับโรยชีสเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย กลิ่นสุดยอดจริงๆครับ นี่คือถ่ายถอยออกมาให้เห็นนะครับ ซุ้มมาพ็อปใหญ่นะฮะ เนี่ยครับหกสิบห้าบาทครับหกสิบห้าบาท บอกเปิดแล้วหมึกย่างนะฮะซีกริลนะครับ ก็ย่างทะเล หมึกย่างสไตล์ฮ่องกงนี่ครับ น้องเขาชูให้ดูนะฮะ ผมตัดเสียงออกไปเพราะว่าในในมอเนี่ยเสียงมันดังมากครับ ก็ถ้าลองลอง test ดูแล้วเสียงไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเนี่ยครับซีกริลเปิดแล้วหมึกย่างสไตล์ฮ่องกงนะครับ ก็มานั่งทานดูว่า รสชาติเป็นยังไง แต่ผม ตรงนี้ก็หอมนะครับ อร่อยครับ อร่อย รสชาติอร่อย เพียงแต่ว่าราคาก็อาจจะแพงไปสักหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าลองทานเล่นลองทาน ชิมเล่นสักหน่อยเนี่ยก็ ผมว่าก็ เปลี่ยนบรรยากาศครับบางทีเราเวลาเราทานอะไรกินอะไรเนี่ย ไม่ต้องเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับลองอะไรแปลกๆใหม่ๆไปเรื่อยๆแต่ละที่แต่ละ พื้นที่ที่เราไปเขาก็มีอะไรไม่เหมือนกันนะฮะนี่ครับ ถ่ายโคลสอัพให้เห็นนี่ ริ้วลายออกมาเนี่ยสวยน่าทานมากครับน่าทานนะฮะ ต่างจากไอ้เครื่องรีดธรรมดาทั่วไปนะครับ ครับหมึกย่างสไตล์ฮ่องกงที่เชียงใหม่ครับผม